เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้นี่ดูดม้าเข้าไปหรือไงคึกจัง
พี่กู
พี่มึงเหรอ
แขนขวาสักทรง องค์นารายณ์
โอ้
นี่เป็นไง
สัก
เฮ้ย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 
นั่น เหล็กดัดฟันหลุดมั้งอะ
แขนซ้ายแขนซ้าย สักชาติราชสีห์
นี่เป็นไง
มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีแรงจะบินแล้ว
ขาขวา
ขาขวา
มึกสัก พยัคคี
อุ้ย อุ้ย น่ากลัว
ขาซ้าย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าไง
สักหมี
หมีด้วยเป็นไง
หมี
มีกำลัง
นี่
เล่นหมีด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงจะเฮ้ยทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ
เขาเรียกครูเว้ย
สักโมคลา
โอ้โห
พระขวันปิดตาอยู่กลางหลัง
กลางหลัง
เฮ้ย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 
เอาพี่
เอา
โอ้โหตุ้มตามจริงๆเลย
เฮ้ยไอ้หน้าส้นตีน
ดูถุงเท้าเพื่อนอีกแล้ว
นั่น
โง่จริง
เลือดอีกแล้ว
พระขวันปิดตาอยู่กลางหลัง
แล้วก็โง่ขึ้นไปอีกเดี๋ยวก็ลื่นอีก
หน้าผากกูสัก หน้าจังงัง
ๆนั่น
สองเตาฝังเหล็กก้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอสัตว์เป้าแตกไปแล้ว
คราวนี้แม่ก็ไม่สนใจกูแล้ว สนใจเป้ามึงอ่ะ
ไม่ได้สนใจเป้าเดียวจ้องจะดูกระเจียวลิเกกันเลยล่ะทีเนี้ย น้องเจนหลับตาค่ะอย่าไปมอง
ไอ้ยกูก็ว่าอะไรเย็นๆสองเตาฝัง เขามาอะไรนักหนา
ไม่ขำยังไงจะแตกยาเป็นคืบ
เหล็กก้าเพชรตาแมวหุ่งหุ่งโห
โอ้พ่อมึงอะ แมวเมียว
เหรอ
เออ
สองตาฝังเหล็กก้าเพชรตาแมวแป๊ว